เจอเหรียญไข่บ้างไหมครับพี่
เหรียญไข่ผมไม่ได้ธนะเคยได้นะฮะธนะก็ได้ในกรุงเทพแถวอยุธยาไม่มีอาร์มกับไข่เนี่ยนะฮะจะเป็นพิมพ์เดียวกัน
อืม
ฮะ
นะฮะแล้วก็ทำด้วยการฉลุนะฮะฉลุแล้วก็มาแปะกับเป็นตัวโลกตาไก่จะมีสองตาเป็นหลักอาจจะมีสามตาก็ได้พรหมสามกษัตริย์ตัวเหรียญเป็นนาคเป็นเงินและตัวตัวองค์พรหมเนี่ยเป็นทองคำห้อยก็จะสึกห้อยเปลือยห้อยก็จะ
ครับ
ใช่
สึกเหี้ยนเหมือนกันรูปวาดอย่างนี้เยอะนะครับ
ครับผมดีมาก สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ผม
สวัสดี
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ
โอ้วันนี้หลวงปู่ดู่แชนแนลนะครับ เป็นเกียรติมากๆนะครับ ที่มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ ให้การอนุเคราะห์พวกเราวันนี้มีผมกับพี่โยอยุธยานะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการ เท่าที่เห็นนี่นะครับ ตั้งแต่เล่นพระมาตั้งแต่เกิดมา ผมไม่เคยเห็นวัตถุมงคลของอาจารย์เฮงไพรวัลย์มารวมกันอยู่ณที่เดียวกันมากขนาดนี้ ส่วนตัวผมอะตื่นเต้นมากนะครับ โอ้โห รวบรวมมาได้ขนาดนี้ผมว่า
ก็ด้วยความเมตตาของพวกพี่ๆน้าๆเฮียทั้งหลายนะครับก็คือ
ครับ
พวกอาจจะเป็นรุ่นพ่อเขาเป็นลูกศิษย์นะฮะแล้วก็มาถึงรุ่นลูกนะฮะ
ครับ
ก็เป็นมรดกตกทอดซักเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จากนักเก็บสะสมระดับมือพระการนะฮะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมจักรพันธ์ครับ
เชิญครับเฮียครับ
ครับประเสริฐกันหสิวัฒนาครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับผม
เชิญครับ
ผมวีรพันธ์ครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมหมอบอลครับผม
ครับ ก็ทั้งหมดนะฮะเรามารวมกันวันนี้เพื่ออะไรฮะนำวัตถุมงคลมาวันนี้เพื่ออะไรกันฮะ
ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆในการศึกษาและสะสม เพราะตอนนี้วัตถุมงคลของอาจารย์เฮงไพรวัลย์นะครับ หลวงปู่ศรีด้วยเนี่ย ได้รับความนิยมมาก แล้วก็ของปลอมของเลียนแบบก็เยอะ ถ้าได้มาศึกษาแล้วก็ได้ทราบประวัติประกอบด้วย ผมว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์มากครับพี่โย
เราอย่างนี้เดี๋ยวเราฟังเฮียจูเล่าประวัติอาจารย์เฮงก่อนไหมฮะทำไมถึงมาอยู่ที่นี่นะฮะ
ครับ โอ้ดีมากๆเลยครับผม
เดี๋ยวลองให้เฮียจูก่อนนะฮะว่าเฮียจูลองแนะนำนะฮะว่าอาจารย์เฮงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงประวัตินี่ฮะพ่อเฮียจูเป็นลูกศิษย์อาจารย์เฮงนะฮะ
ครับ
ครับผม
คือจริงๆนะครับอ่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้มากอะไรเพียงแต่ว่าจากความที่เราตอนเป็นเด็กแล้วเตี่ยกับแม่เนี่ยก็มักจะเล่าเรื่องราวของอาจารย์เฮงไพวันให้ฟังอยู่เสมอ
ครับผม
เพราะว่าเตี่ยกับแม่เนี่ยเหมือนเขาเขานับถืออาจารย์เฮงมาก แม่เนี่ยจะคล้องพระพรหมซึ่งตอนนั้นแม่ก็จะไม่ได้เรียกว่าพระพรหมแม่เขาจะพูดว่าเป็นเทวรูป
ครับ
ครับผม
ครับก็เตี่ยเนี่ยก็จะพูดถึงอาจารย์เฮงตลอดไม่ว่าจะการเดินทางไปหาท่านอาจารย์ที่อยุธยาหรือว่า
อ๋อ
อาจารย์เฮงเดินทางมาที่อำเภอเดิมบางนางบวชโดยใช้แม่น้ำเส้นของท่าจีนเส้นนี้ในการเดินทางเข้ามา
ครับ
เตี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าลูกศิษย์ของอาจารย์เฮงที่อยู่เดิมบางเนี่ยมีอยู่ประมาณ ห้าหกสิบ คน
โอ้ถือว่า
ซึ่งถือว่า
โอ้โฮ
เยอะมากถือว่าเยอะ
เยอะมาก
เยอะมาก
มากครับ
ครับ
ครับเยอะ
แล้วส่วนใหญ่ที่ท่านอาจารย์เฮงไพวันรับเป็นลูกศิษย์เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้า
อืม
แล้วก็ข้าบดีแล้วก็ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ครับผม
ซึ่งอาจารย์เฮงเนี่ยเหมือนท่านจะ เค้นหน่อยเรื่องลูกศิษย์ เพราะว่าท่านกลัวว่าเวลาที่เป็นลูกศิษย์แล้วจะไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีเพราะฉะนั้นเขาก็เลยหาคนที่เหมือนว่าเป็นพ่อค้าที่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะฮะเพราะฉะนั้น อาจารย์เฮงเนี่ยก็จะเลือกลูกศิษย์ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่ที่ตลาดท่าช้างเดิมบางนางบวชเนี่ยเขาจะมีพ่อค้าแล้วก็ข้าราชการเกือบทั้งหมด
ที่เป็นลูกศิษย์นะฮะ
ที่เป็นลูกศิษย์ของท่านนะฮะประมาณห้าหกสิบคนเนี่ย
ครับผม
ท่านล่องเรือมาแล้วก็มานอน ค้างที่บ้าน ครูหลง
ครูหลง
ครับก็
ครับ
คือถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่เป็นเหมือนกับเป็นศิษย์เอกของเดิมบางนางบวชเหมือนกัน
ครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นที่บ้านหลังนั้นก็น่าจะมีความพร้อมในการที่ท่านมาแล้วก็เหมือนกับเป็นที่ต้อนรับขับสู้ของบรรดาลูกศิษย์ที่จะมาหาท่าน
ครับ
นะครับเคย เคยมีรูปที่ถ่ายคู่กันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยหาไม่เจอแล้ว
ยังหาไม่เจอใช่ไหม
ครับก็มีลูกศิษย์ท่านเห็นอยู่ประมาณห้าหกสิบคนอย่างที่ผมพูดเยอะมากแต่นี้
เยอะมาก
รูปนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้ว <laughs> หาไม่เจอเพราะ
หาไม่เจอโหถือเป็นประวัติศาสตร์เลยฮะรูปนั้นจะต้องเป็นประวัติศาสตร์ที่จะถูกบันทึกไว้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
แค่แกประมาณมาประมาณปีไหนครับเนี่ยครับพอจะทราบหลังสงครามโลกไหม
ช่วงนั้นน่าจะเป็นปีสองสี่เก้าสิบกว่าแล้ว
เก้าสิบกว่า
อืม
แปดสิบกว่าเก้าสิบกว่า
ครับครับ
ก็น่าจะน่าจะหลังพี่หลังสงครามนะ
หลังสงครามโลกครับพี่โย
ก่อนก่อนไฟไหม้ตลาด
อ่ะก่อนครับก่อนก่อนก่อน
แล้วต้องก่อน
คราวนี้ผมกำลังมองว่าที่ตกมาแถวบ้านเราอะมันเป็นพรหมโลกซะส่วนใหญ่
อ่าเป็นพรหมอาร์มเป็นสัดส่วนใหญ่เลยพี่
ใช่ไหมครับคราวนี้คราวนี้
เป็นอาร์มส่วนใหญ่
ก็คราวนี้อาร์มก็ต้องสร้างสร้างประมาณสองสี่เก้ากว่าครับพี่โย
อ๋อผมว่าน่าจะแปดกว่าพี่เพราะว่าแถวโน้นมันก็มีแล้วแถวแถวอยุธยาก็มีแล้วแต่ส่วนมากอย่างที่เฮียแกบอกจะตกอยู่คหบดี
ครับ
ข้าราชการคือเถ้าแก่โรงสีอย่างบ้านผมเนี่ยเขาค้าข้าวเงี้ยมี
อ่า อ่า
ฮะเถ้าแก่โรงสีอีกบ้านหนึ่งนี่ก็เป็นเหมือนคหบดีเป็นครูเป็นอะไรเงี้ย
ครับ
มีคือ
อืม
จะตกอยู่กับผู้ที่มีคือพูดง่ายๆฐานะทางการเงินที่มั่นคงนะฮะ
มีฐานะ
ใช่
อาชีพที่มั่นคงคือไม่ไม่ตกอยู่กับอ่าพวกที่ไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะจะตกอยู่กับพวกนั้นนะฮะ แล้วก็อย่างอยุธยาบ้านผมเนี่ยจะเป็นข้าวหลามตัดเสียเยอะนะฮะ แต่จากการเทียบลายมือนะฮะอย่างอย่างถ้าอาร์มเนี่ยเท่าที่ผมดูนะฮะ
ครับ ครับ
จะเป็นในยุคที่อาจารย์เฮงจาร นะครับเราเราเทียบลายมือเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเราสังเกตอาร์มน่าจะทำก่อนอันนี้อันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวกัน
อื ม
ครับ
นะฮะลองพี่ๆทุกท่านลองวิเคราะห์ดูนะฮะ
ครับ
ครับ
เหรียญเหรียญอาร์มเนี่ย
ก็ ครับ
เตี่ยเคยพูดให้ฟังว่าต้องไปทำที่ข้างๆวัด
ครับ
ตั้งแต่น่าจะหลายสิบปีแล้วเขาบอกว่า เหรียญเหรียญอาร์มพระพรหมเนี่ย ต้องไปทำที่ข้างๆวัดจะมีช่างอยู่
ข้างวัดนะฮะถ้าเป็นไปได้เนี่ยพ่อตาโคเอ๋งเป็นช่างทองอยู่ตรงข้ามวัดเลย
ใช่ไหมครับ
ครับผมอย่างอย่างตะกรุดดอกอย่างตะกรุดดอกเนี่ยฮะเนี่ยอย่างเนี้ยพ่อตาโกเอ๋งเป็นคนเลี่ยมเนี่ยฮะ
อ่า อืมครับ
นะพ่อตาโกเอ๋งเป็นคนเลี่ยมนะฮะจะเป็นช่างทองนะฮะโกเอ๋งอาจารย์ผมก็ปัจจุบันก็เก้าสิบท่านทันยุคอาจารย์เฮงด้วยแต่ว่าเขาจะทำกันช่วงไหนเราไม่มั่นใจ
ครับ อ่า
นะฮะถ้าข้างวัดจะมีในวัดสแกจะมีร้านทองคือเจ้าเดียว
มี
อ่า
บ้านผมที่ทำทอง
ร้านเดียว
ผมว่าเขาเขาให้ทำเป็นเหรียญแล้วอ่าก็จะมีการเจาะฉลุเพื่อเอาพระพรหมเนี่ยใส่เข้าไป
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำเสร็จปุ๊บก็จะเอาไปให้อาจารย์เฮงปลุกเสก
ครับ
ครับนั่นแหละเป็นเป็นเป็นวิธีที่พระพรหมที่อยู่ที่อยุธยาจะเป็นแบบนี้ที่ที่ยุคนั้นนะ
ใช่ถ้าถ้าอาร์มทั้งหมดเนี่ยส่วนมากอาร์มทั้งหมดเนี่ย อาร์มกับไข่เนี่ยนะฮะจะเป็นพิมพ์เดียวกัน
ฮะ
นะฮะแล้วก็ทำด้วยการฉลุนะฮะฉลุแล้วก็มาแปะกับเป็นตัวโล่
อ่าตัวโล่
ใช่ไหมฮะแล้วก็ดุนตาไก่ตาไก่จะมีสองตาเป็นหลักอาจจะมีสามตาก็ได้หมายถึงว่าสามตาไก่นะฮะคือบนหนึ่งล่างสองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็จะมีอย่างที่เราเคยเห็นอย่างของพี่ๆที่เห็นรูปเขานะฮะพรหมสามกษัตริย์นะครับจะมีที่ที่เรียกสามกษัตริย์ก็คือจะมีอ่า ตัวเหรียญเป็นนาคเป็นเงินนะฮะและตัวตัวองค์พรหมเนี่ยเป็นทองคำแล้วก็จะมีตาไก่สลักนะฮะบางอันก็สามห้าอย่างที่
ครับ ใช่
พี่ตั้มบอกว่าห้าตา
ห้าตา ครับ
คือเป็นการดุลให้ติดกัน
ครับ
นะฮะแต่ที่เราเห็นที่เราเห็นก็ในหนังสือแล้วก็เห็นเมื่อเร็วๆนี้อีกเหรียญหนึ่ง
ส่วนใหญ่จะเป็นสามนะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
อย่างไง สามแปด น่าจะลูกศิษย์ใกล้ชิดมาก ๆ ครับผมว่านะพี่โยเนาะ
อ่าใช่น่าจะเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดนะครับ
พิเศษ มาก
ก็ส่วนมากก็ข้างหลังจานก็อาจจะมีสลับตำแหน่งกัน
ๆ ครับ
เท่าที่ผมเห็นนะฮะก็จะมีจักรมียันสี่มีเทพรันจวนมีอะไรเงี้ยแต่อักขระก็เหมือนเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะตำแหน่งคือเปลี่ยนจากข้างบนลงข้างล่างก็เอาเทพรันจวนไว้ข้างบนนะฮะเราเรียกกันคือภาษาง่ายๆคือสี่เหลี่ยมเอาสี่เหลี่ยมไว้ข้างบนเอาไว้ข้างล่างแล้วแต่แต่ตรงกลางส่วนมากสังเกตเราจะเป็นยันจักร
อืม เป็นจักรครับ
ครับ
นะฮะ ส่วนมากจะคล้ายๆกันแต่ว่าสลับตำแหน่ง
ครับ
นะครับในเรื่องของ
ครับ
เหรียญอาร์มที่เดิมบางถือว่าเยอะมากนะครับ
ครับ
อย่างอยุธยาที่เห็นเลยก็สองเหรียญ
ครับ
ที่แถววัดสแกนะฮะอยู่ของกำนันเหรียญหนึ่ง แล้วก็อยู่กับอีกบ้านหนึ่งที่เห็นนะฮะที่เห็นนะพี่มันอาจจะเราไม่เห็นแล้วว่ามันอาจจะ
ครับ
เปลี่ยนมือโดยให้ลูกให้อะไรไปแล้วหรือว่าในยุคที่ผมเข้าไปเนี่ยมันไม่เห็นแล้ว
อ่า
อืม
แต่ข้าวหลามตัดมีเยอะ
ครับ
ข้าวหลามตัดมีเยอะมีห้อยกันจนสึกอะห้อยเปลือยห้อยกันจนสึกเหี้ยนเหมือนกัน
ใช่
มาถึงรุ่นผมบางทีก็ห้อยจากพ่อมาลูกกว่าจะมาขายผมนี่ก็ข้างหลังก็แทบจะหมดแล้ว
เป็น
หมด
แล้วห้อยเปลือยมาฮะเมื่อก่อนเขา ผมว่าคือเขาคิดว่าห้อยเนี่ย คือให้ถูกสัมผัสส่วนมากจะเป็นงานความเชื่อฮะ
ก็เหมือนคนโบราณสมัยก่อน
เดี๋ยวหลวงพ่อออกมาช่วยไม่
เอ่อพลัง
ครับ
ได้ไม่งั้นก็เลี่ยมจับขอบ
พลังของหลวงพ่อ
เปิดหน้าเปิดหลัง
ใช่ใช่
เอาทองเอาทองจับเลยนะฮะ
ไม่เลี่ยมก็เจาะรู
โอ้โหบางองค์นี่เจาะหูหักไปเลยใช่ไหมเจาะรูข้างบนเลยครับ
อืม
เจาะไป
จะได้พลังไงพลังออกมา
<laughs>
เดี๋ยวพุทธคุณออกมาไม่ได้
ช่วยได้ ใช่
แต่แถวแถวบ้านผมนี่ส่วนใหญ่ คนที่เป็นเจ้าของนี่จะมีแต่เหรียญโล่ทั้งนั้นเลยฮะ
โล่ทั้งนั้นเลย
เหรียญหลามตัดนี่มีน้อยมาก
ฮะ
เหรียญไข่เหรียญไข่ไม่มีเลยยังไม่เจอนะครับ
น้อยมาก อย่างบ้านผมเนี่ยข้าวหลามตัดที่เยอะเนี่ยคืออย่างอาจารย์ผมเนี่ยเขาเคยไปถาม
เหรียญไข่ยังไม่เจอ
ยายเชื้อตอนนั้นแกอย่างอย่างโกเองเนี่ยคือแกทันตอนนี้ก็เก้าสิบ
ครับ
ก็ถามเขาเขาเรียกยายยายว่าตาใช้อะไร
อืม
เขาบอกว่าตาก็ใช้ข้าวหลามตัดเกาะเพชรอันเดียวผมสันนิษฐานว่ามันเบา
อืม
แล้วใช้ง่ายคือเหน็บเสื้อเหน็บอะไรก็ได้
ครับ
ครับ
อันเดียวคือพอโล่คืออาร์มเนี่ยคือเราใหญ่ถูกไหมฮะแล้วก็มีส่วนโค้งเวลาพกมันไม่สะดวกใช่ไหมฮะ
ครับ
อาจารย์ผมก็เลยเก็บข้าวหลามตัดอย่างเดียวเลยไม่เอาอะไรเลยแต่ส่วนมากแถวนั้น ก็คือมีแต่ข้าวหลามตัดเป็นหลักด้วย
อ่าเจอเหรียญไข่บ้างไหมครับพี่
เลี้ยงไข่ผมไม่ได้ธนะเคยได้นะฮะธนะก็ได้ในกรุงเทพแถวอยุธยาไม่มี
อืม ไม่มีเหมือนกัน
ผมผมไม่ได้นะพี่นะผมไม่ได้ไม่เห็นด้วย
อืม
ได้เหรียญไข่สร้างน้อยครับตอนนั้น
น้อย ผมก็น่าจะผ่านมือองค์สององค์เองอะครับน้อยมากครับน้อยมาก
อืม อืมแ
อืม
เหรียญไข่ไม่เยอะไม่ไม่เยอะพี่
สดงว่าน้อยน้อยจริงฮะน้อยจริง ครับ
ผมว่าในในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมว่าเขาอาจจะอยากได้ที่มันเป็นรูปทรงของโล่เพราะว่ามันมีการแปะมีงานฝีมือแล้วก็
อ่าอ่าเพราะส่วนใหญ่จะถูกฉลุไปซะก่อนมั้งครับ
แล้ว ใช่แล้วก็พื้นที่จาน
ฉลุเพื่อเอามาแปะ
พื้นที่จานมีเยอะกว่า
ครับ
เพราะสังเกตถ้าเราสังเกตไข่บางทีก็ไม่มีจานหลังมีแต่จานหน้า
ถูกใช่ครับ
แล้วบางทีก็เป็นเทพรันจวนข้างหลังอย่างเดียวมาอุหรืออิสวาสุแค่นั้นเอง
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็นโล่ปุ๊บโอ้โหชุดใหญ่ ความอยากได้ถ้าเป็นในลูกศิษย์ปัจจุบันเนี่ยผมไปหาครูบาอาจารย์ไหนก็แล้วแต่ผมก็ยังอยากได้จานเยอะๆใช่แล้วก็สันนิษฐานว่า
อืม ถ้ามีพื้นที่จานหมดเลย ครับ
คนก็เลยนิยมอาร์ม แต่จริงๆในปัจจุบันเนี่ยไข่น้อยมากที่เท่าที่เห็นนะฮะเท่าที่เห็นไข่น้อยมาก
ครับ อืม
ในส่วนของเครื่องรางนะฮะแถวเดิมบางนี่จะมีรูปวาดอย่างนี้เยอะนะครับเป็นภาพภาพอะไรนะฮะพี่ตั้มอันนี้
ภาพพรหมสีหน้าครับรูปวาด
ภาพพรหมสีหน้าเป็นเป็นสีนะพี่ลงสี
ครับ ลงสีครับ ผมก็ไม่รู้สีอะไรครับพี่โยครับ น่าจะเป็นสีอะคริลิก
ถ้าถ้าถ้าคุยกับพี่พันธ์เมื่อสักครู่น่าจะเป็นสีพวกอะคริลิกสีน้ำมันอะไรอย่างนี้นะครับเป็นการวาดนะครับเป็นการวาดแล้วก็สีเหมือนกันไหมครับพี่ของพี่พันธ์เหมือนไหม
ครับ
ใกล้เคียงครับใกล้เคียงแต่ว่า
กันไหม แต่ว่าอาจจะมีสลับนิดๆหน่อยๆเครื่องประดับ
เห็นหลายบ้านบางทีพื้นก็อาจจะออกเป็นสีขาวสีชมพูก็มี
นี่ไงพวกสีพวกนี้ใช่ไหมสีพื้นแล้วแต่ใส่
ใช่ครับใช่ครับ แต่องค์พรหมส่วนใหญ่จะยืนพื้น
มีเยอะแถวนี้นะฮะแล้วก็
เยอะครับ หลายบ้าน
ปลัดขิก
ครับ
เยอะ
แหวน
เยอะ
เยอะครับ
ฮะแล้วก็พยันพยันพรมก็มีถูกไหมฮะ
<chuckles>
มีหลายบ้านครับ
มีไหมพี่
ผ้ายันต์พรหมสี่หน้าครับพี่โย
พยันพรมสีหน้า และและในนี้ก็ยังมีพยันพรมสีหน้า
ไม่ ใช่ใช่ครับผม
จริงๆด้านหลังด้านหลังอันเนี้ยมีมีพยันต้องมีพยันทุกผืน
ด้านหลังก็ยังมีพรมสีหน้า
แต่ผมผมอยากบอกว่าลูกศิษย์ตั้งแต่รุ่นเตี่ยรุ่นแม่เนี่ย
ครับ
ผ้ายันพรหมสีหน้าของอาจารย์เฮงเนี่ย
ครับ
ที่ผมรู้จักในตลาดท่าช้างเนี่ยมีเกือบทุกบ้าน
ครับ น่าเพราะว่า แล้วถ้าผมสันนิษฐานอีกอย่างผมว่าถ้าเป็นพวกเครื่องรางต่างๆผมว่าแกน่าจะทำมาจากอยุธยาไม่ว่าจะเป็นพรหมอาร์มปลัดขิกแหวนพอครบจำนวนที่ลูกศิษย์สั่งจองแล้วก็คงจะล่องเรือมาแล้วก็เอามาตามรายชื่อที่จอง
อืม
อืม
ไว้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะว่าไม่ไม่น่าน่าจะไม่ทำมาก่อนนะครับ
เพราะว่าที่นี่ไม่น่าทำนะไม่น่าทำมาก่อนนะฮะ
ไม่น่าทำมาก่อน
อืมต้อง
คืออย่างนี้
หนึ่งหนึ่ง
จอง
วัสดุมีมูลค่าไงฮะ
ใช่
คืออย่างนี้ครับมันมีเรื่องเล่าอยู่เตี่ยเล่าให้ฟังเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเวลาที่ครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับผม
ที่วัดสแกเนี่ยแกมีงานวัด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เฮงเนี่ยพอถึงปีปุ๊บก็จะต้องไปที่วัดสแกเพื่อไปหาอาจารย์เฮงแต่แล้วที่วัดเนี่ยก็จะมีการคล้ายๆเหมือนกับว่าถ้าเป็นยุคใหม่เนี่ยเขาเรียกสอยดาว
ครับ
ฮะ
ก็จะมีต้นเขาเรียกว่ามีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งเขาเรียกต้นกาลปะพฤกษ์
ครับ
ซึ่งก็จะห้อยวัตถุเอ้ยห้อยเป็นลักษณะคล้ายๆ อ่าชื่อของเครื่องรางแต่ละชนิดห้อยอยู่
ครับ
คือคนที่โชคดีอ่ะคนที่ทำบุญกับกับทางวัดหรืออาจารย์เฮงเนี่ยรู้สึกว่าตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดก็คือหนึ่งร้อยบาท
ครับ
ซึ่งในยุคปีสองพันห้าร้อย หนึ่งร้อยบาทเนี่ย
เยอะมาก
ครับ
อืม
มหาศาลแม้กระทั่งก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งยังไม่ถึงบาทเลย
ครับ
เยอะมาก
เพราะฉะนั้นคนที่ไปหาท่านจริงๆตอนหนึ่งต้องอาจจะต้องมีเงินพอสมควรเลย
ใช่ เพราะค่าเดินทางเอ่ยอะไรเอ่ย
ครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะไปรับบัตรเอาเงินไปแล้วไปแลกบัตรแล้วก็ไปสอย สอยเบอร์ที่ต้นกระประพฤกษ์
ครับ
คือพอสอยลงมาแล้วเนี่ยก็เปิดได้ประหลัดขีกหนึ่งก็ไปเอาเนี่ยไปขึ้น
ครับ
อื
อืม
ม
เป็นอย่างนั้นครับไม่ใช่ว่าท่านมาแล้วอย่างนั้นคือส่วนใหญ่จะไปทำบุญแล้ว
อันนั้น
ได้จากที่วัด
ก็ไปสอยแล้วแต่โชคของแต่ละคนว่าจะได้อะไร
คือ
อืม
อย่างของผมเนี่ยก็อย่างเงี้ยตะกรุดตะกรุดสาริกาลิ้นทองของอาจารย์เฮงไพวันเตี่ยคล้องอยู่กระทั่งแก
ครับ
แกเสีย
ครับ
ครับ
เนี่ยแกก็บอกแกสอยมาที่การประพฤกษ์ที่วัดสแก
เป็นเนื้ออะไรครับพี่โทษครับ
เป็นเนื้อตะกั่ว
อืม
เป็นตะกรุดสาริกาลิ้นทอง
ผมดูเป็นเงินนะ
ครับ
น่าจะเป็นเงินมากกว่านะ
น่าจะเป็นเงินนะมัน
อ่าอ่าใช่
ผมดูเป็นเงิน
ถ้าตะกั่วน่าจะดัง
ครับนี่เตี่ยพกติดติดตัวตั้งแต่ตั้งแต่ได้มาจนกระทั่งแกอายุตอนที่แกยังไม่เสียคือเก้าสิบห้า
ครับ
เนี่ยอยู่
โอ้โฮ
แล้วก็ให้ให้เรามา
อืม
ครับ
ต่อจากเราก็เป็นรุ่นรุ่นหลังมาอีกทีหนึ่ง
ในเรื่องของสอยกระพึกเนี่ยผมเคยได้ยินมาเหมือนกันครับบางทีก็จะเป็นตะกั่ว
ครับ อ่า ครับ อ่าแล้วแต่
แล้วแต่ว่าจะได้อะไร
โชคของใครต้องไปสอยเอาเอง
แล้วก็อ่าส่วนมากแล้วก็จะมีอย่างงานจุลกฐิน
อ่าเป็นงานสำคัญ
จุลกฐินเนี่ย เย็บผ้าจุลกฐินเมื่อก่อนเขาเรียกเย็บให้ให้ไอเย็บให้เสร็จในวันเดียวใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่
เขาให้
อ๋อที่ปักที่ปักใช่ไหมครับผ้าที่ปักปะ
อ่า เป็นเหมือนผ้าจีวรของพี่ทอจีวรอ่ะที่ผ้าจุลกฐินใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ต้องเสร็จภายในวันเดียวผ้า
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็
กฐิน
ของชำร่วยเป็นพรหมอาจารย์เฮง
อ๋อ
เป็นพรหมอาจารย์เฮงที่ข้าวหลามตัด
ใช่
ความตัดอะนะ
อืม
ใช่แต่เราไม่รู้ว่าได้กี่คนอะไร
อ่
ครับ
กี่คนแต่เมียเมียโกเอ๋งอะได้
า
ครับ
นะครับ
อ๋อคนที่มาช่วยงานอาจารย์เขาแจกเขาแจกใช่ไหม
ใช่แต่เราไม่รู้ว่าเขาจะได้อันนี้ได้พรหมอันนี้ได้อะไรเงี้ยเราไม่รู้ใช่ไหมแต่ที่มีหลักฐานยืนยันก็ของของโกเอ๋ง
ใช่
ครับ
ที่เป็นพรหมอยู่ที่ที่มีอยู่นะฮะ
ครับ
ในเรื่องของเครื่องรางต่างๆที่นี่แหวนเยอะ
ครับ
แหวนเยอะใช่
แล้วก็ในกรุงเทพก็แหวนเยอะ
อ่
อ่า
อ่าผมเคยไปได้จากสมุทรปราการได้กำไรงา
า
แล้วก็แหวนนาคแต่แหวนนาคก็คืนเข้าไปแล้วก็ผ้าขอด
ครับ
นะครับลูกนั้นพวกนั้นก็จะเป็น ลูกศิษย์ที่ย้ายจากสวนกุหลาบ
อ่า
ไปอยู่ที่สมุทรปราการ นะครับก็จะมีลูกศิษย์อาจารย์เฮงไปอยู่ที่นั่นเยอะเหมือนกันเครื่องรางต่างๆของต่างๆก็ไปตกอยู่ที่สมุทรปราการเยอะ
ครับ
สมุทรปราการ
นะครับส่วนมากก็จะอยู่ใน
อืม
ในรูปที่ถ่ายที่หน้าโบสถ์หลายๆท่านนะฮะ
อ๋อรูปที่เผยแพร่กันทั่วไป ณปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ แต่รูปรูปต้นฉบับก็อยู่กับบ้านที่ที่ผมเคยได้แต่ตอนหลังก็เปลี่ยนมือไปที่ผมที่ผมได้ของรูปรูปบ้านนี้
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ไปขายนะครับ
อืม
และอีกหลายๆอย่างที่อย่างอย่างแหวนเนี่ยที่นี่จะเยอะแหวนคืออย่างที่เฮียเรียกคือแหวนสัตตโลหะ
แหวนสัตตโลหะ
มันมีทั้งสัตตโลหะมีทั้งเงินมีทั้งทองมีทั้งนาค
แท่งทอง
อ่า
นะฮะสัตตโลหะอาจจะเรียกตามคืออ่าโลหะที่ใช้ทำ
ผสม
นะฮะ
อ่า
แต่แหวนสัตตโลหะนี่ตกแตกนะฮะ
อ
เคยเคยตกืแตกพี่แถววัดสแกแตกสองซี่เลย
ม
เหมือนเมฆสิทธิ์เลยครับ
อ๋อเมฆสิทธิ์ คล้าย ๆ เมฆสิทธิ์
อ่าผมว่าเขาเขาหลอมโลหะหรือประสานโลหะมันไม่เข้ากันนะพี่เหมือนโลหะเจ็ดชนิดถ้าใส่จริงๆมันไม่เข้ากันแล้วตกแตกมันมันมีความ
อ่า ใช่
อ๋
เปราะ
ผมว่าสีคล้าย
อ
ๆ เมฆสิทธิ์พี่เนาะ สีก็อย่างเงี้ย
อืมมันจะ
อย่างสีคล้ายๆ
ใช่พี่
เขียว
คล้าย
อย่าให้ตกเพราะว่าที่วัดสแกถ้าแตกก็ผมไปขอซื้อก็ยังไม่ขายผมเลย
<chuckles> ระวังไว้นะ อืม
แล้วก็กำไรกำไรงาก็หักหักสามท่อนเคยขอซื้อก็ไม่ขาย
ๆ ครับ
กำไรงาก็แต่วงไม่ใหญ่อย่างที่ว่าอย่าง
แต่กำไรกำไรงาแถวบ้านผมไม่มีเลยนะ
อย่างที่พี่บอกครับให้ผู้หญิงกำไลงาผู้หญิงใส่
อ่า ครับ
ผมเคยซื้อได้กับคุณธนะได้กี่วงมาสองนะ
น่าจะสองวงครับพี่
เล็กวงใหญ่วงแต่เล็กไม่มีไม่มีตัวพญานาค
ครับ
นะครับอีกอันมีตัวพญานาคไว้คู่แล้วก็มีทองทองน่าจะทำทีหลังนะฮะแต่ข้างในข้าง
อืม
อืม
ในนะครับข้างในตัวตัวกำไรเนี่ยลงเป็นอาวุธห้าประการแต่ผู้หญิงใส่ที่เป็นสักกัสสะวชิราวุธัง
อืม
อ๋อ
ยมานัสสะนายนาวุธังใช่ครับ
เป็นรอยรอยจานใช่ไหมครับ ครับ
แล้วส่วนใหญ่จะวงเล็กๆนะครับพี่
เป็น ใช่ครับวงไม่โตเพราะผมคิดว่างาแค่ไหนก็มาทำไอ้งาส่วนโคนนะครับเพราะว่ามันน่าจะมีพื้นที่ที่ที่มีเปลือกใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
แล้วก็เอาพญานาคที่เป็นเนื้อนาค
ครับ
โลหะเป็นนาคติดแล้วก็มีตาไก่ยึดบางทีก็สองตัวผมเคยส่งให้พี่พี่พันดู
ครับ ครับ
ที่ของอาจารย์ส่งของเพื่อนแกที่เป็นทองคำลงยา
ใช่ครับ
วันนั้นเด็ด
อันนั้นสวยมากครับ
ยังไม่เคยเห็นตัวจริงเลยพี่เห็นแต่รูป
ไม่เคยเห็นตัวจริง
โอ้โหเห็นแค่นั้นก็แท้เลยพี่เพราะอะไรครับ
โอ้โห
ศิลปะงานแล้วก็คือเขาคงใช้เหมือนกันแต่น่าจะเป็นพวกหาบดีเป็นพ่อค้าที่มีเงินเยอะ
ครับ ใช่ครับ
ถึงได้ทำเป็นทองคำปกติเราจะเห็นแต่เนื้อนาค
ครับ
ใช่ครับ
บ้านบ้านที่ผมได้มาก็เป็นนาคนะครับ
อืม
ก็น่าจะอย่างอย่างที่เฮียจูเล่าให้ฟังครับ เพราะอาจารย์เฮงค่อนข้างคัดลูกศิษย์เหมือนกัน
ครับ
น่าจะคัดลูกศิษย์ทุกที่ครับเพราะว่าแกกลัวว่าน่าจะกลัวว่าเอาไปทำอะไรไม่ดีมากกว่า
ครับ
เลยค่อนข้างคัดหน่อย
ใช่
ไปเสียชื่ออาจารย์นะ
อ่าเนี่ยอาจารย์
ใช่ครับเสียชื่ออาจารย์
อาจารย์ผมเคยบอกนะฮะอาจารย์ผมเคยบอกว่าเวลาที่ลูกศิษย์ไปทำไม่ดีเนี่ยแกไม่ได้บอกว่าเสียแค่ตัวอย่างสมมติว่าปู่ศรีหรืออาจารย์เฮงแกบอกเสียไปถึงอาจารย์แกด้วย
ครับ
ใช่
อ่า
ก็พูดอย่างนี้นะฮะ
อืม
กลัวเป็นบาป
ก็คือเพราะกัน
โกเอ๋งก็บอกผมเหมือนกันโกองก็บอกผมเหมือนกัน
เป็นบาป
ครับ
แม่ว่ามึงทำไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้เสียแค่แกมันเสียไปถึงอาจารย์แก
ครับ
ใช่
เขาถึงได้ย้ำนักย้ำหนาว่ามึงอย่าไปขายพระเก๊ไม่มีกินข้าววัดยังมีกินพี่
ถูกครับ
ก็เลยทุกวันนี้ก็ยังจนอยู่เหมือนเดิมเลยพี่
อืม <laughs> ไอ้คนขายผ้าเก๊รวยหมดแล้ว
โอ้โหพี่ไม่ใช่รวยธรรมดาเฮีย
<laughs>
รวยมาก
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 คือมันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ที่เล่าสู่กันฟังนะฮะในส่วนของเครื่องรางต่างๆที่นี่ก็จะเป็นพยัญนะ
ครับ
อ่า
ในพยัญเนี่ยอย่างของเฮียอย่างของเฮียจูเนี่ยอันนี้ อย่างของเก่าของพ่อเนี่ยเป็นอ่าที่ที่เตี่ยบอกอะไรนะเฮียนะ
ใช่ ฝนแสนห้า
ฝนแสนหานะครับ
ผมยก
ก็จะพูดตลอดว่าเป็นพยัญฝนแสนห้าซึ่งผมก็จะจำอย่างเงี้ยมาตลอด
ครับ
จนกระทั่งทุกวันนี้
ก็ไม่เป็นไรครับแต่อ่าในในหนังสือและเอกสารที่ยืนยันจากไอซองเนี่ย
<laughs> ครับ
เขาเรียกเป็นอ่ารัศมีพระเจ้านะฮะมันอันนี้เราแลกเปลี่ยนประสบการณ์จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
อ่า ได้หมดเพราะว่าของเราแท้ไม่กลัว
อันนี้อ่าอันนี้มันเป็นในยุคของอาจารย์เฮง
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
เราทันยุค
ในยุคของอาจารย์เฮงที่เราจะเห็นนะฮะผ้ายันสกรีนนะฮะอ่ามีพรมแล้วก็มีจานถูกไหมฮะแล้วก็จะมีผ้ายันฝนแสนหาผ้ายันราชสีห์นะฮะ
อ่า
ผ้ายันรัตนบัลลังก์นะฮะ แล้วมันจะมีอีกอันนะเสียข้างหลังเป็นอ่าข้างหน้าเป็นรัตนบัลลังก์และข้างอีกข้างเป็นพรหม
ข้างหลังเป็นพรหมใช่ครับ
นะฮะในยุคนั้นก็ปัจจุบันก็ผมบอกตรงเลยพี่ผมยังไม่เคยเห็นครบเลยเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยถือว่าเยอะแล้วครับ
ส่วนใหญ่ขาดสูญหาย
ถือ ส่วนมากมันขาดพี่
ใช่ครับ
บางอย่างก็เมื่อวันเวลามันผ่านไป
มันเปื่อยมันผุครับเนี่ย
และอีกอย่างเนี่ยไม่มีอยู่ในตำราแล้วก็ไม่ได้มีชื่อบอก
ครับ
ครับ
บางคนได้กับมือหลวงอาจารย์จริงๆ
ถูกครับ
ก็จะตกทอดแค่ลูกหลาน
บางที
ครับ
เพราะนั้นก็
เจ้าของไปแล้ว
เขาลืมเลือนหมด
บางที
หมด
เผลอๆเนี่ยอยู่
ลูกหลานไม่ไม่ไม่เห็นค่าก็มีครับ
มันไม่รู้อะไรไม่รู้
เผลอๆอยู่ในบ้านนี่ไม่รู้เป็นของอาจารย์เฮงเลย
ใช่
ครับ
แต่ในยุคปัจจุบันยังดีว่ามีสื่อมีโซเชียลต่างๆอ่าให้พอช่วยได้มีกลุ่มมีอะไรที่ตั้งๆขึ้นมานะฮะก็
พอช่วยได้
จะนำมาแบ่งปันศึกษาก็แล้วแต่ว่า เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อพี่
อย่างที่พูดว่าผู้หญิงต้องคล้องท่านพระพรหมเป็นรูปอาร์ม ซึ่งแม่ผมจะเรียกว่าเทวรูป
ข้าวหลามตัดยันกล่องเพชร แกไม่เก็บอย่างอื่นเลยพี่เก็บแต่ข้าวหลามตัดมีลูกชายสามคนนึงไงเนี่ย
สามตัดหมดเลย
ข้าวหลามตัดสามเหรียญวิชาบางอย่างมันร้อนแม้กระทั่งพรหมหลวงปู่ศรีเองลูกไข่นะฮะ
ครับ
บางอันท่านบอกว่าท่านเพ่งลงไปแล้วมันแดงไอ้คนเอาไปใช้ก็เลยฆ่ากันตายก็เป็นกากบาท
ไปฝังเข็มทองกับอาจารย์เฮงไพวัน
ครับ
โดยใช้เป็นเล็กๆ แล้วทิ่มเข้าไปบริเวณนี้